สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่านะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่ขาจะได้เห็นการแจ้งเตือนคลิปแม่ค้านะคะ พี่มาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกนะจ๊ะพี่องค์แรกจ้ะพี่จ๋าหนูประเดิมได้เป็นพระง่างตาแดงนะจ๊ะพี่หนูจะประเดิมด้วยเป็นพระง่างตาแดงนะคะ พี่ขาใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามสภาพนะคะ พี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่นะคะ ตรงนี้อาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ พี่ถือว่าแจ้งให้คุณลูกค้าได้ทราบไปนะคะ พี่นะคะ ส่วนตัวเองแม่ค้าก็เหมามาได้สภาพนี้นะจ๊ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่กากิ่งองค์นี้นะคะ พี่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นกิ่งนะคะ พี่นะคะ มีเสียงกิ่งด้านในด้วยจ้ะ มีเสียงกิ่งด้านในด้วยนะคะ พี่นะคะ นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้า ส่วนรายการนี้นะคะ หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะไม่แน่ใจเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะคะพี่นะคะ รอยจานค่ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังนะคะ พี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะจ๊ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่เป็นหนุมานนะจ๊ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรเช่นกันจ้ะพี่ไม้หรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะ ส่วนตัวแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ คุณลูกค้าสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์นะจ๊ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ 0840659180 จ้ะ add ไม่ขึ้นยังไงแนะนำโทรหาแม่ค้านะคะเดี๋ยวแม่ค้า add หาคุณลูกค้าเองจ้านะคะเป็นหนุมานจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทนะคะพี่ค่ะอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งกุมารหลวงพ่อเต๋คงทองนะจ๊ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเต๋คงทองนะคะพี่นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จะพี่จ๋าตามสภาพนะคะนะคะรายการนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นสีผึ้งค่ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่ 0840659180 จ้ะรายการนี้หนูขอไว้ที่900 บาทนะคะ พี่เป็นกุมารคงทองหลวงพ่อเต๋นะคะ พี่อยู่ในตลับสีผึ้งอย่างนี้นะคะพี่นะคะ สีผึ้งจะออกขาวๆเหลืองๆหน่อยๆนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่ดูความเก่านะคะพี่ดูความเก่านะคะ พี่ขานะคะรายการนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่ นะคะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ เป็นกุมารสีผึ้งนะคะ พี่เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋คงทองนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะจ๊ะตามสภาพนะจ๊ะพี่จ๋าขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นตลับอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่นะคะ900 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นราหูอมจันทร์ค่ะพี่ขาเขาบอกว่าทำมาจากงาจ้ะพี่นะคะทำมาจากงานะคะพี่ส่วนตัวแม่ค้าก็ดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้ 1,200 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่บางทีแม่ค้าไปเร็วนะคะพี่หรือว่าภาพเบอร์อะไรประมาณนี้จ้ะพี่ไลน์ที่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่นะคะเป็นการลาไม่ใช่ค่ะพี่เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่ทำมาจากงอนะคะพี่ค่ะ 1,200 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่ค่ะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เป็นภาพหลวงพ่อกลวยด้านหลังก็จะมีตะกรุด1ดอกรายการนี้600 บาทจ้ะจะมีตะกรุด1ดอกนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อกลวยอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นสิงห์จ้ะพี่จ๋าสิงห์ค่ะพี่มีตะกรุดทั้งหมด3ดอกจ้ะพี่รายการนี้ขอไว้ที่900 บาทจ้ะ มีผ้ายันด้วยนะคะพี่เป็นผ้ายันด้านหลังนะคะพี่นะคะ เป็นผ้ายันด้านหลังนะคะพี่นะคะ ด้านหน้าจะมีตะกรุด3ดอกจะมีสิงห์1ตัวจ้ะตามสภาพนะคะขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ดาวหลวงพ่อพี่นะจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นยันนะคะตามสภาพนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหนุมานจ้ะพี่เป็นเขาเรียกว่าหนุมานนะคะพี่ใช้ งานะคะพี่แป๊บนึงนะจ๊ะพี่กล้องไม่โฟกัสให้นะจ๊ะพี่นะคะ เป็นงานะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ มีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่รายการนี้นะคะขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ เป็นงาแกะรูปเหมือนหนุมานนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเจริญพรนะคะพี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาพร้อมถุงซิปเก่าๆนะคะพี่พร้อมเหรียญถุงซิปเก่าๆรายการนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะนะคะ รายการนี้600 บาทนะจ๊ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะพี่นะคะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะพี่พร้อมถุงซิปเก่าๆนะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทอย่าถามแม่ค้าว่าเนื้ออะไรแม่ค้าก็รู้ไม่เป็นจ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีด เป็นเชือกอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะสภาพด้านในจ้ะพี่จะเป็นทรงแบบเหมือนหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่น่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะ รายการนี้ 1,500 บาทเช่นกันจ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะ เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ตามสภาพนะจ๊ะพี่ตามสภาพเลยนะคะขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอย่างนี้เป็นยันตุ๊กตานะคะพี่นะคะเขาเรียกว่าหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าค่ะพี่ขานะคะสวยงามมากจ้ะพี่จะมีผ้าสีแปะนะคะพี่อันนี้ส่วนตัวเองแม่ค้าหมองมาได้สภาพนี้จ้ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่นะคะ0840659180จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอนทางร้านจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักของช่องการะเกตุพุทธคุณทุกคนเลยนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นผ้ายันจะขอโทษจ้ะพี่เป็นเสื้อยันนะจ๊ะพี่เป็นเสื้อยันของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่เดี๋ยวจะผึ่งให้ดูนะจ๊ะ เสื้อยันนี่ขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ แป๊บนึงจ้ะ นะคะพี่เป็นเสื้อยันของหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะคะพี่นะคะเขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ขานะคะส่วนตัวเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะพี่สนใจยังไงพี่ add ไลน์หาหนูจ้ะพี่นะคะ เป็นเสื้อยันปู่สุขข้างๆก็จะมี2จุดจ้ะพี่ให้มัดนะจ๊ะพี่นะคะ1จุดแล้วก็ อีก1จุดฝั่งนี้จ้ะพี่นะคะ ส่วนอีกฝั่งจ้ะพี่ อีกฝั่งนึงจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่เหมือนกันละค่ะพี่ขานะคะ อ๋ออันนี้จะเป็นหนุมานจ้ะพี่ อีกฝั่งจะเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่นะคะขอโทษจ้ะพี่นะคะ อีกฝั่งจะเป็นหนุมานนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะเป็นเสื้อยันเก่าๆนะจ๊ะพี่เป็นเสื้อยันเก่าๆของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะคุณลูกค้าค่ะเสื้อยันตัวนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะ แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอนนะคะทางร้านจะส่งสินค้าให้ฟรีคุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะคุณลูกค้านะคะ โอเคนะคะพี่มาดูองค์เล็กกันต่อจ้ะพี่ องค์เล็กจ้ะพี่จ๋าองค์เล็กจะเป็นหลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปค่ะพี่ว่ากำแพงนะคะพี่เริ่มกรอบพลาสติกค่ะพี่700 บาทจ้ะ เหรียญนี้หนูขอไปที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมาก700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ชินราชจ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพมันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะกดติดตามกดถูกใจเข้าไว้นะคะพี่นะคะ500 บาทจ้ะหลวงพ่อทวดจ้ะพี่เนื้อเมกะพัดจ้ะอันนี้รายการนี้600 บาทนะคะพี่เป็นรุ่นเฉลิมพลนะจ๊ะพี่นะคะ เขียนว่าเฉลิมพลด้านหลังนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะรายการนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดค่ะเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะพี่ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะรายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะพี่นะคะอันนี้600 บาทจ้ะนะคะ ตามสภาพนะคะพี่เลื่อมกรอบพลาสติกเก่านะคะพี่รายการนี้นะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่600 บาทจ้ะ หลวงพ่อกล่อมจ้ะพี่ เป็นเหรียญพ่อกล่อมนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยค่ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะด้านหลังหนุมานจะ600 บาทจ้ะ รายการนี้นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะส่วนองค์นี้จะเป็นศิวลีจ้ะพี่จ๋าด้านหลังค่ะพี่ขาเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นศิวลีปู่โต๊ะนะจ๊ะ ส่วนรายการนี้จ้ะสมเด็จเก่าค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่านะคะแล้วห้องยัง เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะรายการนี้ค่ะ500 บาทจ้ะพี่ รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าอย่าโฟกัสที่เล็บนะคะพี่พอดีแม่ค้าไปถอนมันมาค่ะพี่ค่ะ <laughs> อาชีพเสริมจ้ะพี่อาชีพเสริมนะคะไม่โฟกัสเรื่องเล็บกันนะคะพี่รายการนี้ค่ะพี่ขา500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะสมเด็จปากน้ำจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะคะพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ กรอบพลาสติกกรอบๆสวยๆอย่างนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เป็นสมเด็จปากน้ำนะจ๊ะอันจะเป็นขุนแผนจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีตะกรุดอยู่4 ดอกมีจีวรนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ ด้านหน้าก็มีอยู่5 ดอกตรงกลางจะเป็นดอกใหญ่นะคะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปูสุกจ้ะพี่วัดปากคลองจะห่วงเชื่อมจ้ะพี่รายการนี้นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจ้า เหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่จ๋านะคะจับขอบนะคะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมจ้ะพี่เป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะปิดตาค่ะพี่เนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะมีรอยจานนะคะ มีรอยจานนะคะพี่รายการนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงอันนี้ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อพรหมหรือหลวงพ่ออะไรค่ะพี่นะคะ อันนี้6ขอไว้ที่700 บาทจ้ะคุ้มกระเช้าจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเขียนว่ากิ่งแก้วนะคะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะพี่นะคะรายการนี้ก็500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ใต้ฐานเขียนว่าหลวงพ่อจงนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ 0659180จ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่จ๋ารายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะเหรียญเก่าเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบหลวงพ่อพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่นะคะสวยงามมาก500 บาทเช่นกันจ้ะ ปลายทาง50 บาทจ้ะเจ้าสัวปู่บุญจ้ะ พระนปกปู่ทิมจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะพี่รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่ทวดวัดพระโคหรือเปล่านะคะคุณลูกค้านะคะพูดผิดพูดถูกยังไงต้องขออภัยนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะน่าจะเป็นเนื้อว่านมาค่ะพี่นะคะรายการนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อนายค่ะพี่ค่ะวัดบ้านแจ้งนะคะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่600 บาทจ้าอันนี้ไม่ทราบที่อะพี่ค่ะเป็นพระอะไรไม่แน่ใจว่าเป็นยุคธราวดีหรือว่าอะไรนะคะพี่หรือว่าพระกุนะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะรายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยนะคะพี่หรือว่าแอดไลน์จะพี่084-065-9180นะคะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ